โมโมเมนต์นั้นโมคือคือเอาจริงๆคือผมก็ เรียกเรียกเรียกว่าเขาเซอร์ไพรส์แล้วกันครับ
อ่า
คือแบบเซอร์ไปไปเซอร์ไพรส์เขาว่าแบบว่าเออเราจะขอเขาแบบแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา ทำไมต้องตัดสินใจว่าเออภายในนี้ภายในปีนี้เราต้องขอแล้ว
คือเอาเอาจริงๆแล้วอ่ะผมผมคิดเรื่องนี้แล้วก็แล้วก็คุยคุยเรื่องนี้มามาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าคือด้วยความที่แบบแบบทุกอย่างมันดูดูจะไม่แบบลงตัวเท่าไหร่ยังแบบงานยังค้างค้างอะไรแบบ
อา อืม
อีกแบบเยอะมากมายเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยแบบเออ
อือฮึ
ยังไม่ได้สักทีคือคือคือเอาจริงๆตอนตอนนั้นโกงก็บอกว่าหรือว่า
อืม
หรือว่าจะไม่จะไม่แต่งเลยก็ได้
อา
คือเขาแบบเขาก็เห็นว่าเรากังวลแล้วก็แบบงานยังคงแบบแบบเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่า
อา
เอ่อสิ่งที่สิ่งที่อยากอยากขอเขาหรือว่าอยากจะขอเขาแต่งงานเนี่ยผมรู้สึกว่าผมผมอยากให้ ผมผมอยากให้เกียรติเขาแล้วก็แบบแสดงความรักให้กับเขาว่าเราแบบเราแคร์เขานะเรารักเขาอะไร
อา จำได้ไหมวินาทีที่คุกเข่าเราพูดคำว่าไง
เอ่อ จริงๆตอนคุกเข่า คือในคลิปอะมันไม่มีตอนคุกเข่า
อา
อืม
คือผมคุกเข่าไปแล้วแล้วเขาเดินหนีครับ
อ้าวทำไมอ่ะ เขารู้ตัวไหมว่าเราจะขอหรืออะไร
เขา คือคือเขาไม่รู้แล้วคือเขาก็เดินหนีไปแล้วผมบอกว่า
เออ
อ๋อ
กลับกลับมาก่อนแบบอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเขาแต่ว่าเขาบอกว่าเอ่อไม่คุกเข่าได้ไหมอะไรเงี้ยคือแบบ
เออ อ๋อ
คือเขาคือเขาเขินครับ
เออเออเออ
ซึ่งปกติชีวิตผมก็ไม่เคยเซอร์ไพรส์อะไรเขาได้อะไรเงี้ย
อา
เออ
แต่ว่าครั้งนี้แบบเซอร์ไพรส์เขาแล้วเขาเขินจริงๆแล้วเขาก็แบบ
เรา
อา
เดินหนีไปแล้วกลับมาอะไรเงี้ย
อา
เราตื่นเต้นไหมวันนั้นนะที่แบบโอ้ยมันจะทำได้ไหมมันจะเป็นเหมือนที่เราคิดไหมอะไรเงี้ยพี่เจมส์
จริงๆตื่นตื่นเต้นมากครับก็แบบมือสั่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบว่าก็เลยเออก็เลยขอเขา
อืม ประโยคละประโยคที่เราพูดกับเขาว่าเราพูดกับเขายังไงตอนขออ่ะ
บอกบอกเขา
ประโยคตอนนั้นผมพูดกับเขาว่าเอ่อ ขอโทษที่ช้าอย่าโกรธพ่อนะแต่งงานกับพ่อนะครับ
เดี๋ยวนะคือเป็นประโยค
และคำตอบเขาคือ
เป็นประโยคที่เจมส์เตรียมไว้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
คือ ผมว่าก็คือมันผุดขึ้นมาณตอนนั้นด้วยครับ
อ
เออ
แล้วก็แบบมีคิดว่าแบบเออเราคือเราคือเราก็คงแบบ
า เออ
คือเราเราก็ไม่รู้ไงว่าด้วยด้วยระยะเวลาที่ผ่านไปอะไรเงี้ยแล้วมันแล้วมันจะทำแบบทำร้ายจิตใจเขาไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบขอเออขอโทษที่ช้า
เออ ความรู้สึกเหมือนในละครไหมครับ
ยิ่งยิ่งกว่าในละครอีกครับเพราะว่าแบบมือทรงมือสั่นไปหมดเลยอะไรเงี้ย
เออ เออแต่จริงเราผ่านฉากขอแต่งงานในละครมาหลายเรื่องแล้วนะ
ผมก็คิดอย่างนั้นนะคือตอนแรกผมคิดว่าเออมันชิลมากเพราะว่าเราแบบคุกเข่าขอแต่งงานในละครแบบไม่รู้กี่เทคแล้วแบบกี่เรื่องแบบกี่เรื่องอะไรแต่ว่า
เออ
พอมาเจอของจริงๆก็ สั่นเหมือนกันฮะ
อืม
แบบตื่นเต้นตื่นเต้น
เออ
ตอนตอนนั้นคือแบบว่า
อืม
moment นั้นคือเขารู้ตัวอยู่แล้วเปล่าว่าเราจะขอ
คือเขาไม่รู้ตัวครับแล้วคือเขาเขาบอกว่าแล้วแบบ เนี่ยคือ พอพอพอแบบขอเสร็จก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวลูกก็ต้องออกไปนี่ยังติดกิฟคิตตี้อยู่เลย เล็บยังไม่ได้ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยคือคือเขาคือเขาไม่รู้ตัวเลย
อา
เออแต่ว่า ตอนที่ไอ้ moment ที่เขาลุกไปอ่ะ ใจมันเป็นยังไงอ่ะ ตอนที่แบบคุกไปแล้วแล้วเขาไม่ไปอ่ะ
คือคือตอนนั้นอะคือเรารู้แล้วว่าแบบแบบแบบเขาเซอร์ไพรส์จริงแล้วก็แล้วก็เขินจริงคือด้วยด้วยแบบปฏิกิริยาที่เราเห็นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเออแบบดีใจจังเลยที่แบบว่าเขาแบบเขาเขาแบบแบบเซอร์ไพรส์กับสิ่งนี้อะไรเงี้ย
เออ เออ
อย่าง location ทำไมจะต้องเป็นแบบว่าบรรยากาศประมาณนั้นด้วยอะไรเงี้ยมันในฝันเราไหมหรือว่ายังไง
อืม
คือคือตอนนั้นคือก่อนหน้านี้เราเราเราชอบไปเที่ยวที่นี่ครับมันมันคือที่ที่สวนผึ้งที่
อืม
Scenery Farm แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราเราเราชอบบรรยากาศนี้มากๆแล้วก็เราก็เลยเคยเคยคุยกันแล้วก็เคยคิดกันว่าเออถ้าเกิดเรามีโอกาสได้แต่งงานกันที่นี่มันคงเป็นที่ที่น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาแสดงว่าเราวางแผนว่าเราจะไปแต่งที่นู่นเลยเหรอเจมส์หรือว่าไง
ก็มีมีการคุยกันว่าแบบเออถ้า
อ่า
ก่อนก่อนขอโปมีได้แบบไปบอกคุณพ่อคุณแม่น้องที่บ้านครอบครัวขอ
คือถ้า
แจ้งเขาก่อนไหม
ไว้ก่อนไหม
มีครับผมผมผมก็บอกบอกบอกครอบครอบครัวผมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอ่อแล้วก็คุยกันว่าแบบเออเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะแต่งงานแล้วนะอะไรเงี้ยว่าแบบเรียกเรียกเรียกว่าจะขอเขาแต่งงานแล้วนะอะไร
เออ แล้ว หรือไงหรือให้เขาครอบครัวเขาเก็บเป็นความลับว่าอย่าให้บอกว่าเดี๋ยวผมเราจะขอ
ใช่ใช่
เออเขาเขาสร้างความมั่นใจให้อะไรกับเราว่าเออผู้หญิงคนนี้แหละคือคนที่เราอยากจะสร้างอนาคตด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาเป็นผู้หญิงที่เอ่อคือมันมันหมายถึงว่า คือเขาเป็นคนคนที่ทำให้ชีวิตผมดีขึ้นได้หมายถึงว่าในหลาย
อืม
ๆ เรื่องอะไรเงี้ยคือคือเขาจะเป็นคนที่ที่อยู่ข้างหลังที่คอยเห็นว่าแบบคืออีเนี่ยมันเป็นคนแบบคิดเยอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าคือทุกอย่างที่เขาแบบ
อืม อืม อืมอืม
support มาแล้วก็เอ่อผมว่ามัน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 ก็พิสูจน์ด้วยด้วยแบบระยะเวลาที่เขาแบบอยู่ด้วยกันแล้วเขาก็สามารถเข้าใจผมได้
อืม เออ เออสิบ
แต่เมื่อกี้พี่เจมส์พูดบอกว่า ขอโทษเขาที่ให้รอนานแปลว่าจริง ๆ มีความคิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นคนนี้
จริงๆมีความมีความคิดอยู่แล้วครับมีความคิดอยู่แล้วว่า
อืม
อืม
พอคือคือมันคือคือโอเคหมายถึงว่าถ้าเกิดตอนเราคุยกันแรกๆหรือว่าอะไรมันจะมีความหวือหวาประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าพอระยะเวลามัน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 ผ่านไปอะแล้วมันผ่านเรื่องราวกันมาแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย
อืม เออใช่
แล้วเราก็รู้สึกว่าก็คนนี้แหละคือหมายถึงว่าคนคนที่เราจะแบบประคองแล้วก็จะมีชีวิตอยู่อยู่ด้วยกันไปอีกเรื่อยๆอะไรเงี้ย
วางแผนไว้ยังไงต่อไปคะบอกและ
แต่หลังจากนี้ปีหน้าไหมคะ
ปีไหนต่อ ปีนี้ปีหน้าคะ
ครับเดี๋ยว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 มาแจ้งอีกรอบ
ปีหน้าเลยแต่ง
อ่ะเห็นเห็นเห็นว่ากับว่าจริงๆแล้วมีแบบช่วงเวลาที่เราวางคาดการณ์ไว้แล้วเป็นประมาณไหนพอแบบแย้มๆอะ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแจ้งอีกรอบแจ้งอีกรอบ
เอ้ย
แจ้งอีกรอบ
ต้องรอเลิกเลิกดีจริงๆใช่ไหมครับ
แต่ว่า
ใช่ครับใช่ครับ
หาเลิกยังคะ
เออ
ได้เลิกแล้ว
เอ่อจริงๆได้มาแล้วครับ
เออ
อ่า
แต่ว่า
แต่อย่างนี้พี่ก็คือ
คือคือก็คือเออ
เดี๋ยวไปบอก
แต่แปลว่าจริง
เดี๋ยวบอกเดี๋ยว
ๆพี่พี่เจมส์ก็ plan ทุกอย่างไว้แล้ว ทั้งขอทั้งเรื่องแต่งแปลว่า plan ไว้หมดแล้ว
เรื่องแต่ง
จริงๆ plan ไว้หมดแล้วครับหมายถึงว่าได้ได้ได้มีการคุยมามามากันก่อนแล้วแล้วก็แบบว่าได้ได้คิดมามาสักระยะหนึ่งแล้ว
เออ อืม นะฮะ
คนแซวคนแซวบอกว่าพอประกาศปุ๊บสาวๆทุกประเทศร้องห่มร้อง ได้เห็นไหมคะ
จริงๆก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์บ้างคอมเมนต์บ้างก็ไปอ่านคอมเมนต์อะไรเงี้ยก็คือจริงๆก็ขอขอบคุณมากๆเลยที่แบบแบบแบบชื่นชื่นชอบในในในคู่เราอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แบบมีชาวติดตลกว่าแบบเออแบบ
เออ
เออแต่เขาก็เอ็นดูใช่ไหมอื่มแต่ว่าเห็นว่าพอเขาอวดแหวนเขาแหวนมันใหญ่มากค่ะ
เศร้า ใช
เออ
เออเป็นยังไงอะแหวนอะ
เป็นมายังไงครับ
แหวนเลือกยังไงพี่เจมส์
แหวนเออแหวนใครเป็นคนเลือก
แหวนตอนนั้นผมก็ก็ก็ลองถามถามเขาว่าแบบเออมันเป็นยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบลองแยบแยบถามเขาดูอะไรเงี้ยแล้วแล้ว
เออ
แล้วเราก็เราก็ซื้อไปเซอร์ไพรส์เขา
เอออัน
เรา
เออ
นั้นเป็น
รู้ขนาดนิ้วเขาได้ไงอ่ะ
ผมก็พาพาเขาไปวัดครับ เก็บไว้นานแล้วหมายถึงว่า
พาเขาไปวัดเลย
แต่ว่าเขาบอกว่า
พี่เจมส์อันนี้คือคือ
พยายามพยายามแบบหลายหลายรอบ
หรอ
เออ
ออกแบบพิเศษไหมคะพี่เจมส์แหวนหรือว่า
เออ
ไม่เอ่อไม่ไม่ไม่ได้มีออกแบบพิเศษ
อืมแต่ว่าสั่งทำ
แต่คน
จากห้ามหลังทำ
แต่ก็ตั้งใจให้เม็ดมันใหญ่ขนาดนั้น
เออนาน กี่กะรัตอะพี่เจมส์
เพราะว่าเห็นอยู่
มันตุ้มตุ้ม
เม็ดมันโต
ที่มือเขา
มัน
อ่ะ
แบบ
ตุ้มตุ้มอยู่นะ
หรือว่าโฟมเขานิ้วเล็กมันเลย
ไม่ใช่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 
เออแต่เพชรเม็ดใหญ่มากอ่ะ
อ่า ไม่ใช่ กี่กะรัตประมาณ
บอกได้ไหมลูก
เอ่อผมว่าเรื่องขนาดอาจจะไม่ใช่สาระสำคัญนะครับ
อ่า
มันอยู่ที่อะไร
คือ มัน
เออ
ผมว่า มันต้องเป็นอะไรที่ ที่
ความหมาย
เออ
ที่คู่ควรกับเขาจริงๆ
ประเมินค่าไม่ได้หรอ
ประเมินค่าไม่ได้จริงๆครับ
แปลว่าแหวนวงนี้คือ
คลั่งคลั่งรักเหมือนกันนะเราอ่ะ
แปลว่าแหวนวงนี้คือเจมตั้งใจมาก
ตั้งใจตั้งใจมากตั้งใจมากครับ
เออ
อืม
อืม
พอเห็นเวลา
อันนี้คือจะเป็นใช้ยาวเลยไหมคะหรือว่าแหวนแต่งงานก็ต้องเปลี่ยนให้เขาอีก
จะแต่งงานอีกวงหนึ่ง
มีอันเดียวแหละฮะ
โหเอ้ย
คนเรา
เฮ้ย
เมื่อกี้ยังประเมินค่าไม่ได้อยู่เลย
คนเราจะมีอะไร
เออ
อ๋อประเมินค่าไม่ได้จริงๆแต่ว่า
เอ อ
แต่คนเราไม่ต้องมีเยอะแยะก็ได้ฮะ
เออ
หมายถึงว่ามีเออไม่ต้องมีเยอะแยะก็ได้ครับ
เวลา เวลาเขาใส่อวดเพื่อนเรายังไงเพราะว่าล่าสุดก็คือเพื่อนก็แซวกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนแต่ว่าแต่ว่าเพื่อนเพื่อนแต่ว่าเพื่อนแซวเพื่อนแซวเพื่อนแซว
เออ
โอ้โหไม่ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอก
เออ เออมันแสบตาไงเออ
แต่เออ พี่ๆเราว่าไงบ้าง
เออคุณเกสคุณบอยเขาว่าไงบ้าง
เออเราเราบอกอะไรพี่พี่ชายเราบ้างเนี่ย
เอ่อ อ๋อแต่ว่าจริงๆจริงๆผมผมก็บอกพี่เกรซเรื่อยๆแหละว่าแบบในในทุกๆ
อ่า
step อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
อ่า
จะเป็นยังไงอะไรแต่ว่าทุกคนก็ก็พี่ๆทุกคนก็ก็ congrats congrats
อืมพี่ๆเราบอกเราบอกเขาก่อนแต่แรกไหมว่าเดี๋ยวเราจะไปขอแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่คนแซวเยอะนะ
เอ่อไม่ไม่ได้บอกไม่ได้บอกครับผมไม่ได้บอก
ก็คือทำเซอร์ไพรส์ก่อน
แต่เพื่อนๆมาแซว
ครับ
ทำเซอร์ไพรส์ก่อนใช่ไหมเราไปบอก
ใช่ทำเซอร์ไพรส์ก่อนแล้วก็ไปบอก
แต่เพื่อนๆก็มาเซอเออมาแซวในเยอะมากๆแล้วเจมส์เนาะ
แซวกระหน่ำเลยนะ
ใช่ใช่ครับแล้วแซวเยอะมาก
เออ เห็นว่าก่อนโพสต์ตื่นเต้นเหมือนกัน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ก่อนจะเออ
คือจริงๆก่อนก่อนก่อนโพสต์หมายถึงว่าก่อนก่อนจะโพสต์อย่างเงี้ยก็
อ่า
เอ่ออ๋อผมถ่ายละครอยู่นี่นะใช่
ค่ะ
อ่า
ใช่ผมถ่ายละครอยู่นะครับแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็แบบก่อนจะโพสต์แล้วแบบเอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องโพสต์แล้วตอนนี้อะไรเงี้ยแล้ว
อ่า
อ่า
ก่อนจะกดใช่ไหม
อ่า
แล้วน้ำมันก็ตกมาจาก <laughs> พอดีว่าฝนมันเพิ่งหยุดแล้วน้ำมันก็ตกจากใบไม้
จ้ะ
เออ
แล้วมันก็กดให้เองฮะ
โอ
อ๋อ
้
เรื่องจริง
โม moment miracle
น้ำหนักน้ำหนักน้ำหนักมันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมมีคลิปอยู่ผมยังตกใจไปเลย
เออ เ
ผมก็เลยแบบ
เออ
แล้วมันก็แบบผมกำลัง
ออ
ทุกอย่างลิขิตไว้แล้วอย่างเงี้ยหรอ
ผมผมผมกำลังจะแบบว่าเลื่อนดูอ่านแคปชั่นอีกรอบแบบเออมันถูกต้องไหมอะไรไหมอะไรเงี้ย
เออ เออเออ เออ
แล้วมันก็ตกลงมาแล้วมันก็
ฟิลมือลั่น
แล้วมันก็กดโพสต์ไปเลย
เออ
เออ
เนี่ยไงเรื่องราวดีๆไง moment น่ะ
แต่เรารู้ไหมว่าตอนที่เราไปบอกพี่แอนอ่ะพี่แอนบอกพี่แอนไม่เชื่อพี่เราพูดไปเรื่อย เรารู้ตัวไหมฮะ
เชื่อเชื่อเถอะครับเชื่อเถอะครับ
เออ
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้เจอกันไหมคะได้
เออ
congrats อะไรกันไหมคะ
เออพี่เอเออเออ
เจอเจอกันเจอกันแต่ตัวจริงๆผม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 โทรไปบอกเขาก่อนแล้ว
อ่า
อ๋อ
ก็เขาก็
จะ
ร้อย
เลยบอกว่าไม่เชื่อ
ทวงจะทวงซองพี่แอนไหม
ครับ
จะทวงซองพี่แอนไหม
เออให้เขาให้เขาเตรียมซองไหม
ก็ ผมทวงไปตั้งแต่วันแรกที่บอกเขาแล้ว
มันต้องเท่าไหร่ดีเจมันต้องเท่าไหร่
ผม
สร้างตำนานให้พี่แอน
เออ
เออคือผมก็บอกเขาแล้วแต่ว่าเหมือนเขาคงเข็ดกับที่ผ่านๆมา
มา
เออ
เขาก็เลยตั้งไว้ว่าบอกว่ารอดูพฤติกรรมก่อน
อ่า
ผมก็เลยบอกว่าพฤติกรรมนั้นจะเอาอะไรมาวัดดีครับ
อ่า
ผมต้องได้มากนะฮะ
อ่าจริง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 อันนี้เห็นด้วย <laughs> อ่ะโอเคขอบคุณคร
ยินัดีด้วยครับเจมส์
บ ยินดีด้วยนะเจมส์ยินดีด้วย
Congratulations
โอเคค่ะ อินเสิร์ตครับลูก นี่นะคะเห็นไหมเป็นเรื่องการ
อยู่อยู่จนศิลปินเริ่มแต่งงานมีลูกกันมาเรื่อยๆแล้วกูก็แก่อย่างนี้แล้วเนี่ย
แฟนไลน์เวลาสักครู่นะคะไม่น่าจะมีปัญหานี้
อ่ะพี่เจมส์กล้องนี้เลยค่ะ
ไม่รู้ว่าระบบมีปัญหาอะไรนะคะ